ครับต่อคลิปที่2นะครับ คล้ายกับเป็นตัวที่คล้ายเนี่ย คล้ายคนบอกเรื่องเสียงเนี่ยคล้ายจะมีอำนาจนะฮะ คล้ายจะมีอำนาจการสั่งการในระดับน่านฟ้าหรืออาจจะมีใครนั้นแอบหลอกเล่นปั่นในการหานะครับ เหมือนแบบว่าและก็เคยได้ยินว่าจะเลือกฆ่าใครดีระหว่างผมเนี่ยกับอรรถพร ว่าจะเลือกฆ่าใครนั่นทิ้งดีแล้วสร้างตัวใหม่เนี่ย เปิดให้กับพระมหากษัตริย์ได้เห็นผมก็ยังงงอยู่ครับ คือเหมือนเป็นการใส่ตัวและพยายามที่จะสร้างตัวผมเชื่อว่าสิ่งนั้นมีมาแต่โบราณนะครับ มีแต่มาโบราณจนเห็นสิ่งหนึ่งเนี่ย เหมือนเหตุการณ์การ เหมือนการใช้ตัวครับเหมือนการใช้ตัวในการปลงพระชนในหลวงรัชกาลที่8เพราะด้วยพระองค์ท่านอายุยังน้อยทางฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยหรือทางคณะราษฎร ผมไม่ได้ศึกษาเรื่องข้อมูลนี้มันไม่สามารถที่จะเปิดตัวดูในตัวผมได้และตัวหลากหลายตัวส่วนแต่ละส่วนพ่อค้าแม่ค้า ต่างๆนะครับ ถ้าใครเคยไปรับเสด็จแต่ไม่น่าจะ มีใครรับรู้แบบผมเหมือนถ้าใครเคยไปรับเสด็จวันสำคัญอย่างเงี้ยคือเขาจะมีเหมือนโปรแกรมการงานอาชีพเหมือนว่าเราทำงานอาชีพอะไรคล้ายจะประสบความสำเร็จเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งเมื่อเข้ามาตามตัวเนี่ยทุกลมหายใจเนี่ยเขาจะรู้หมดแต่มีการสร้างในการแต่งเติม หรือโดยเพราะในหลวงรัชกาลที่8พระองค์ท่านยังอ่อนวัย ยังอ่อน เหมือนอายุยังน้อยทางฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายคณะราษฎรหรือข้าราชบริพารลูกหลานเหล่าขุนนางในบางคนในบางท่าน อาจจะหลอกส่วน นั้นปรับเข้าพระวรกายของในหลวงรัชกาลที่8เหมือนว่าขึ้นครองราชย์ใหม่ๆนั้นอาจจะมีส่วนที่ต้องใช้งาน หลังจากนั้นจนในหลวงรัชกาลที่8สวรรคตในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ท่านจึงสร้าง สิ่งใดสิ่งหนึ่งเหมือน พยายามที่จะสร้าง ว่าใครเป็นผู้ที่ลอบปลงพระชนพระองค์ท่าน คล้ายจะเป็นส่วนอะไรบางอย่างนะฮะแล้วก็ได้ยินพระมหากษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยพูดว่าเหมือนตรัสว่าส่วนนี้ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีคล้ายการประกอบส่วนเมื่อพระองค์ท่านขึ้นครองราชย์ส่วนแต่ละส่วนมันจะเป็นส่วนที่บริสุทธิ์ แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับเข้าพระวรกายในหลวงรัชกาลที่10ได้นั่นก็จึงหมายความว่าพระองค์ท่านยังไม่บริสุทธิ์พอ หรือเปล่า จากสิ่งที่เห็นการประกอบตัวตัวเปิดเส้นทางกรมสมเด็จพระกนิษฐาตัวเปิดเส้นทางถวายความปลอดภัยของพระองค์ทีแต่สิ่งนี้ กลับหันไปอย่างพระองค์ทีพระองค์เดียว นั่นก็หมายความว่า ส่วนที่มีอยู่เนี่ย ตรงกับพระองค์ทีคือพระองค์น่าจะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ ซะมากกว่าในหลวงรัชกาลที่ 10 ส่วนแต่ละส่วนจึงหันส่วนเนี่ยเข้าไปทางพระองค์ที แต่ก็น่าจะสื่อถึงเหตุการณ์การลอบปลงพระชน หากแต่จะมีการปรับส่วนจริง เหตุการณ์ลอบปลงพระชนการใช้ตัวปรับระดับตัว มันจะมีกลไกอยู่ในนั้น ส่วนแต่ละส่วนที่ลงมาประกอบตามตัวหัวซ้ายขวาดวงตาหน้าหลังการสื่อสารผ่านการพูดยกอกทางทหาร ตัวแต่ละตัวที่เข้ามารวมถึงตัวที่เปิดเส้นทางถวายความปลอดภัยพิธีต่างๆ คล้ายในนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทำการงานอาชีพสิ่งใดนั้นจะประสบความสำเร็จด้วยโปรแกรมระบบไฟฟ้าที่สร้างมาจากจิตบริสุทธิ์ การแลกเปลี่ยนที่ต้องมาจากผู้บริสุทธิ์ และเราจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคสิ่งนั้นให้ได้ ไม่ใช่หวังจะเหมือนว่าไอ้พรุ่งนี้ผมจะถูกหวยได้ล้าน